มาแล้วครับเฉลยแบบฝึกหัดนะครับเศษส่วน EP ที่ 6 นะครับการคูณเศษส่วนนะครับมาเริ่มเลย3ส่วน8คูณกับ12ส่วน5คุณครูก็จับคู่ตัดทอน8กับ12คุณครูใช้แม่ 4นะครับ4 2เป็น8 4 3 12นักเรียนอาจจะใช้แม่สูตรคูณที่มาตัดไม่เหมือนคุณครูนะแต่ถ้าคำตอบได้ตรงกันถือว่าโอเคถือว่าทำถูกนะครับ ต่อไป3กับ15ครูใช้แม่3 3 1เป็น3 3 5เป็น15เพราะฉะนั้นคุณครูตัดแล้วจะได้เศษส่วน1คูณ3ได้3 2คูณ5เป็น10ได้3ส่วน10นะครับตัดทอนไม่ได้แล้วเป็นเศษแท้แล้วจบครับเสร็จแล้ว ต่อไปข้อ2อันนี้5กับ25ก็ใช้แม่5 5 1เป็น5 5 5 25 14กับ7ใช้แม่7ดิใช่ป่ะ ก็7 1เป็น7 7 2 14ได้ละเท่ากับ คำตอบคือเศษคูณเศษ1คูณ1ได้1ส่วนคูณส่วน2คูณ5เป็น10ตอบ1ส่วน10ข้อ3นี่ อันตรงนี้ใช้อะไรดี ครูเอานี้เลยกัน6กับ18ได้ไหม6กับ18ได้ปะ ได้นะครับครูเอาเลย ใช้แม่6 6 1เป็น6 6 3 18นี่ คุณครูได้เศษส่วนใหม่เป็น1ส่วน3คูณกับ9ส่วน10นี่นะฮะ อ่ะ3กับ9ตัดทอนกันได้อีกครูก็ตัดเลย ใช้แม่3ตัด3 1เป็น3 3 3เป็น9นะครับ ได้คำตอบออกมาเป็น1คูณ3เป็น3 1คูณ10ได้10ตอบ3ส่วน10นะครับเอ้ยคำตอบเหมือนข้อ1เลยเนาะ3ส่วน10เหมือนข้อ1เลย นะครับ นักเรียนตัดไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะนักเรียนอาจจะเริ่มจาก9กับ18ตัดกันแล้วตัดกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวนักเรียนจะได้คำตอบเหมือนคุณครูนะครับถ้าได้คำตอบเหมือนคุณครูเนี่ยถือว่าโอเคทำถูกใครไม่มั่นใจก็ ถ่ายรูปผลงานแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์เดี๋ยวคุณครูตรวจให้นะครับข้อ4ข้อ4ไหนล่ะ ตัวโอเคมาละ ครูเห็น6กับ30คุณครูจะใช้แม่6 6 1เป็น6 6 5 30ได้อะไรนะ ได้9ส่วน5คูณกับ1ส่วน14นี่ไหม แล้วยังไงต่อ คูณกันเลยดิ <laughs> คูณกันเลยจะรออะไรล่ะครับตัดทอนไม่มีตัวไหนตัดทอนกันได้แล้ว9กับ4ไม่ได้9กับ5ก็ไม่ได้นะครับตัดทอนกันไม่ได้แล้วคูณกันเลย9คูณ1เป็น 9 5คูณ14นี่แหละอ่ะคุณนักเรียนก็ไปตั้งคูณนะครับหรือคูณนี้ก็ได้5คูณ4เป็น20ใส่0ทด2นะ5คูณ4เป็น20ใส่0ทด2 5คูณ1เป็น5ก็เป็น6เป็น7ได้70ได้เศษ9ส่วน70ครับจบ ต่อไปข้อ5อันนี้โอ้ครูเห็นนี้10กับ20ใช้แม่10เลย ง่ายดี10 1เป็น10 12เป็น20ใช่ไหมแต่ครูจะใช้อย่างนี้ ถ้าลงท้ายด้วย0ก็เอา0บนตัด0ล่าง เหมือนเอาแม่10ตัดนั่นแหละนะครับเพียงแต่คุณครูไม่อยากเขียนเยอะ ครูก็เอา0ตัด0นี่เลยนะเหลือ1ส่วน2นะครับอ่ะเขียนใหม่สักนิดหนึ่งตัดไปแล้วมันจะได้เป็น18ส่วน5คูณกับเศษ1ส่วน2อ่ะ18กับ2ตัดกันได้ครับ แม่2นั่นแหละนะครับก็2 1เป็น2 2 9 18นะครับตัดและสรุปผลลัพธ์9คูณ1เป็น9 5คูณ1เป็น5ได้9ส่วน5เอ้ยแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเศษเกินนะครับตัดทอนไม่ได้แต่เป็นเศษเกินก็ทำให้เป็นจำนวนคละทด เอา9ตั้งหารด้วยเลข5 5เท่าไหร่ใกล้9 5 1เป็น5ตัด9เหลือเศษ4ตอบจำนวนเต็ม1เศษ4ส่วน5นี่นะครับ ข้อ6ทำให้เป็นเศษส่วนก่อน16คูณ1เป็น16บวก5เป็น21 21ส่วน16ครับ คูณกับ12เฉยๆก็คือ12ส่วน1ครับ ตัดทอนไหนได้บ้าง16กับ21ตัดกันไม่ได้หรือได้ไม่ได้นะ16กับ12ตัดได้ครับมีแม่สกุลตัดแม่2ถูกต้อง พอลงท้ายเลขคู่แม่2ตัดได้แม่อะไรอีก แม่4ก็ได้ครับคุณครูจะใช้แม่4 4 3 12 4 4 16เท่ากับ มีอะไรตัดทอนได้ไหมไม่ได้ละคุณครูก็คูณเลยครับ21คูณ3ได้63ส่วน4คูณ1ได้4เป็นเศษเกินนะครับตัดทอนไม่ได้และเป็นเศษเกินก็ไปทำเป็นจำนวนคละเอา63ตั้ง แล้วหารสั้นด้วยเลข4หารทีละหลักครับ4 1เป็น4ตัด6เหลือเศษ2เป็นเลข23 4 5 20ตัด23เหลือเศษ3เพราะข้อนี้ตอบจำนวนเต็ม15เศษ3ส่วน4 นะครับไอ้ที่เป็นตัวทดนักเรียนถ้านักเรียนเขียนลงมาในสมุดนักเรียนลบออกนะครับลบออกเลยนะครับ นะให้นักเรียนไปทดในกระดาษทดของนักเรียนนะครับคุณครูทดใส่ตรงนี้เพราะว่านักเรียนจะได้มองเห็นได้ชัดเฉยๆได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาจดตามนักเรียนไม่ต้องจดตัวทดนะแต่ให้นักเรียนไปทด ในสมุดทดนะครับข้อ7ครับ จำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน6คูณกับ9ไปเลยลุยต่อเลย2 6 12รวม1เป็น13ส่วน6คูณกับ9ส่วน1ก็ใช้แม่3ตัด6กับ9 3 2เป็น6 3 3เป็น9ไม่มีตัวไหนตัดทอนกันได้อีกแล้วก็คูณกันเลยครับ3คูณ13เป็น39ตรงนี้นักเรียนจะเจอบ่อยมาก13คูณ3เนี่ยได้39จำไว้เลย ส่วน2คูณ1ได้2ไปตัดทอนให้เป็นจำนวนคละ39หารด้วย2 2 1เป็น2ตัด3เหลือเศษ1 2 9 18ตัด19เหลือเศษ1เพราะข้อนี้ตอบจำนวนเต็ม19เศษ1ส่วน2นะเวลานักเรียนดูนักเรียนก็ดูมือคุณครูไปด้วยนะครับคุณครูชี้ตรงไหนพูดตรงไหนอยู่จะได้ตามได้ทันข้อ5ข้อ8ครับ8 5 40รวม4เป็น44ส่วน8เท่าเดิมคูณกับ2 11เป็น22บวก8เป็น30ส่วน11เท่าเดิม แม่11ลุยเลยเนี่ย11 1เป็น11 11 4เป็น44นะครับ8กับ30ใช้แม่2ได้เนาะ เอาคุณครูใช้นี่ดีกว่า4กับ8มันจะได้ตัดกันหมดไวๆ4กับ8เนาะคุณครูใช้แม่4นะครับ อันไหนดีอันไหนโอ้หาปากกาไม่เจอใช้แม่4 4 1เป็น4 4 2เป็น8อย่างเงี้ยนะครับ แล้วคุณครูเดินนี้อีก2กับ30ตัดกันได้อีกเพราะเป็นเลขคู่ทั้งคู่แม่2ตัดได้ นะครับ2 1เป็น2 2 1เป็น2ตัด3เหลือเศษ1กลายเป็นเลข10 2 5เป็น10นะครับ เสร็จแล้วคำตอบ สรุปแล้วเหลืออะไรกันบ้าง เหลืออันนี้เหลือ1คูณ15ได้15ข้างล่างเหลือ1คูณ1ได้1ได้15ส่วน1ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย15เฉยๆนะครับใครฟังไม่ทันนักเรียนย้อนกลับมาดูเริ่มต้นที่ข้อ8ใหม่นะครับ สำหรับคนที่ฟังทันนักเรียนมันจะมีนักเรียนที่ฟังทันแล้วก็เข้าใจตรงนี้แน่นอน 100% คุณครูอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเพื่อนเขาถึงฟังแล้วเข้าใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาที่คุณครูสอนเรื่องการตัดทอนเรื่องการบวกการแปลงต่างๆเนี่ยเขาทำด้วยตนเองนะครับเขาทำด้วยตนเองเขาก็เลยเข้าใจไงไม่ได้มาลอกเฉลยใช่ไหมนะฮะแล้วก็เขาก็กลับไปทบทวนว่าอ๋อมันทำกันยังไงมันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ เวลาคุณครูมาอธิบายตรงนี้เขาก็เลยตามได้ทันเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากตามตรงนี้ได้ทันเขียนสั้นๆตรงนี้วุ่นวายหน่อยแต่บรรทัดมันสั้นนะฮะการคำนวณมันไม่ต้องเขียนหลายรอบ นักเรียนก็จะได้เข้าใจได้ไวขึ้นนักเรียนก็ไปทบทวนนะครับทำด้วยตนเอง แล้วค่อยค่อยทบทวนไปนักเรียนจะเข้าใจได้ไวขึ้นโอ้พูดเยอะอีกแล้วไปแล้วข้อ9ตอบอะไรเลยทีนี้2คูณ10เป็น20บวก7เป็น27ส่วน10คูณกับ1คูณ18ได้18บวก7เป็น25ส่วน18 10กับ25ครูใช้แม่5เลยครับ แม่5ตัด5 2เป็น10 5 5 25 18กับ27ครูใช้แม่9 9 2 18 9 3 27นะครับ ได้ละ เท่ากับ3คูณ5ได้15 2คูณ2เป็น4 15ส่วน4ครับเท่ากับไปทดให้เป็น จำนวนคละก็เอา15ตั้ง หารด้วย4 4 3เป็น12 12ตัด15เหลือเศษ3ได้จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4เอ๊ะข้อนี้คุ้นๆจังเลย ข้อ9นี่คุ้นจังเลยเหมือนข้อไหนเนี่ย นักเรียนมันเหมือนข้อไหน ฮัลโหลเหมือนข้อไหนเนี่ยคุณครูคุ้นมากเลย จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4ตอบข้อไหนไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไปต่อ ข้อ10เท่ากับ7 5 3 5 3 6 3 7ได้37ส่วน7คูณกับ42ส่วน37อ้าวเจอตัวเลขหน้าตาเหมือนกันก็ใช้ไม่ต้องคิดมากเลยใช้แม่นี้แหละแม่37 371ก็เป็น37 371ก็เป็น37นะครับ ต่อไปก็7กับ42ก็ใช้แม่7 7 1เป็น7 7 6 42นะครับ ได้แล้วก็นี่มาหาผลคูณ6 1คูณ6ได้6 1คูณ1ได้1ได้6ส่วน1ตอบ6เฉยๆ ข้อ11 <coughs> มา24กับ48เนี่ยพอทำไปเยอะๆแล้วนักเรียนต้องคุ้นเคยกับตัวเลขนะครับต้องคุ้นเคยกับตัวเลข24กับ48มันสัมพันธ์กันยังไงถ้า24คูณ2ได้48ป่ะ ใช่ไหม24 2เท่าของ24จะเป็น48เพราะฉะนั้นครูใช้แม่24เลย24 1เป็น24 24 2จะเป็น48นะครับต่อไป13กับ52ตัดกันได้ครับ นักเรียนลองคูณด้วย4เอา13คูณ4 4 3 12ใส่2ทด1 4 1เป็น4ทด1เป็น5มันจะได้52พอดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้แม่13ตัดนะครับ13เปลี่ยนสีหน่อย13 1เป็น13 13 4เป็น52และ2กับ4ตัวนี้เขียนใหม่ก่อนดีกว่า2คูณ1ได้2ส่วนข้างล่าง1คูณ4ก็ได้4นะครับได้2ส่วน4ตัดทอนได้ไหมได้ครับใช้แม่2ตัดไง ก็2 1เป็น2 2 2เป็น4มันคำตอบของเราได้เป็น เศษ1ส่วน2สรุปสุดท้ายด้วยข้อ12นะครับ คุณครูเห็นลงท้ายด้วย0เหมือนกันโอ้ยง่ายมากใช้แม่10ตัด แม่10ตัดก็0ตัด0จาก70เหลือ7จาก120เหลือ12นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจมาเขียนสรุปตัวเลขตรงนี้ก่อนเป็น6ส่วน14คูณกับ7 7 7 7ส่วน12ตัดทอนง่ายเลยทีนี้6กับ12ใช้แม่6 6 1เป็น6 6 2 12 7กับ14ก็ใช้แม่7 7 1เป็น7 7 2 14นะครับ สรุปคำตอบเศษคูณเศษ1คูณ1ได้1ส่วนคูณส่วนได้4ส่วนคูณส่วนก็2คูณ2ได้4ตอบ1ส่วน4หมดแล้วจบแล้วนะครับโอเคนี่คือการเฉลยของเศษ การคูณเศษส่วนนะครับ EP ที่6นะครับ เจอกันเฉลยของคลิปต่อไปนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีในการเรียนนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ